สวัสดีครับ ผมจาก บริษัท Technology Store นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ เป็นเครื่องตัดสติกเกอร์นะครับ เป็นแบบ auto feed นะครับแล้วก็มีเครื่องตัดหลายรุ่นนะ ลูกค้าก็สามารถ เข้ามาเลือกใช้ให้ตามที่ลูกค้าเหมาะสมได้นะครับ โอเค ตัวที่ผมจะแนะนำก็คือตัวนี้เลยนะครับ จะเป็น auto feed นะครับ ก็จะเกี่ยวกับพวกงาน die cut นะครับสำหรับตัด ฉลากสินค้านะครับ โอเค มัน auto feed ยังไงเดี๋ยวผม ทำให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะ เร็วกว่า เวลาที่เรามาใช้คนป้อนทีละแผ่นนะครับ กว่าจะ ป้อนเสร็จกว่าจะจับเซ็นเซอร์ กว่าจะอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ใช้เวลานานนะครับ แต่ตัวนี้เห็นไหมฮะ จะใช้เป็น ตัวเครื่องตัวนี้นะครับ จับสติกเกอร์ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็สามารถสั่งปริ้นได้เลย สั่งปริ้นไปเลยทีเดียว 20 แผ่น 30 แผ่นก็ได้นะครับ ตัวนี้จะทำให้งานเรา รับงานได้มากขึ้นต่อวันนะครับ เพราะว่า เราจะไม่ใช้คนมาป้อนอีกต่อไปนะครับผม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งตัดให้ดูนะครับ ว่าเครื่องตัดการทำงานใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็สั่งตัดไปแล้วนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการอ่าน mark 4 จุดนะครับผมเดี๋ยวเรารอดูเลยว่าการตัด เป็นยังไงบ้างนะครับ แม่นยำไหม เดี๋ยวผมจะแกะสติกเกอร์ออกมาให้ดูด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เหมาะสำหรับ งานลูกค้าที่เป็นเกี่ยวกับ digital offset นะครับ ก็คือ ทำฉลากสินค้านี่แหละที่มีการทำแบบจำนวนมากๆนะครับ วันหนึ่งเนี่ย ทำเยอะแล้วแบบว่าอาจจะทำไม่ทันอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอย่างถ้าเป็นเครื่องตัดปกติอ่ะเราก็ต้องมาคอยป้อนทีละแผ่น ต้องมีคนมาคอยนั่งดูว่าถ้าสมมุติว่าตัดเสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราไม่ป้อนต่อเนี่ย เครื่องก็จะไม่ตัดให้งานตรงนั้นก็จะหยุดไปนะครับ แต่ตัวเนี้ย พอเครื่องตัดเสร็จปุ๊บเนี่ย ตัว auto feed นะครับ ก็จะจับกระดาษยกขึ้นมาใส่ตัวเครื่องนะ แล้วก็จะตัดต่อได้เลยนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแผ่นที่2เป็นยังไงนะครับ พอตัดเสร็จใช่ไหมครับ ตัวเครื่องก็จะ feed กระดาษออกไปด้านหลัง แล้วก็จะจับแผ่นใหม่ขึ้นมา ใส่ที่เครื่องตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ตัวเครื่องก็จะอ่าน mark 4จุดเหมือนเดิม แล้วก็จะตัดต่อเนื่องได้เลยนะครับ ก็ทำให้การทำงานตรงนี้ไม่ต้องมาเสียเวลานะครับ เราก็สามารถนั่งทำอย่างอื่นไปได้ด้วย เดี๋ยวผมลองเอาแผ่นแรกมาแกะให้ดูนะครับ ว่า ตัดสติกเกอร์ออกมาแล้วเป็นยังไงนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็แผ่นแรกนะครับ ที่เครื่องตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดูนะ ว่าตัดตรงไหมนะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ ก็คือจะตัดตรงตามเส้นที่เราต้องการเลยนะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวดูตัดอีกแผ่นหนึ่งนะว่าจะตรงไหมนะครับ อันนี้ผมสั่งไป 20 แผ่นนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมแกะอีกแผ่นนี้ให้ดูอีกแผ่นหนึ่งนะครับ โอเค โอเคนะครับ นี่ครับ แผ่นที่2นะครับ นี่นะครับ นะฮะ ไม่มีเหลื่อมออกมาเลยนะครับ สีขาวๆนะครับ อันนี้ผมตัดให้ พอดีขอบเลยนะครับ โอเคนะครับผมก็ คร่าวๆนะครับ ประมาณนี้นะ ก็ถ้าเกิด ท่านใดนะครับ สนใจอยากจะเข้ามาชมตัวอย่างจริงๆ การใช้งานเครื่องจริงๆ อยากเห็นเครื่องจริงๆนะครับ ก็ เข้ามาได้ที่ Fortune Town นะครับ รัชดานะครับ ชั้น 4 ตรงข้ามข้างๆเคอรี่นะครับผมก็ มีผมนี่แหละ เดี๋ยวจะคอย standby รอให้บริการนะครับ ก็ ก่อนเข้ามาก็ ทักมาโทรมาก่อนก็ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ คร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับ ไม่สะดวกเข้ามาก็ โทรมานะครับ ไลน์มานะครับ ได้ติดต่อได้หลายช่องทางนะครับ ก็ยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับ ก็ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ